มีข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่วัดบางแห่งเนี่ยดูเหมือนจะมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ดูจะสวนทางกับหลักคำสอนของพุทธศาสนาเรื่องปัญญาและความเรียบง่าย ในการอธิบายชุดนี้เราจะมาลองสำรวจสิ่งที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ ผ่านบทวิเคราะห์เชิงโครงสร้างกันนะครับ ว่ามันมีระบบและกลไกเบื้องหลังเป็นอย่างไร
เอาละครับสำหรับโครงสร้างการอธิบายของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจคำสำคัญอย่างปัญญา ในมุมมองของบทวิเคราะห์นี้กันก่อน จากนั้นก็จะไปดูว่าธุรกิจแห่งศรัทธาเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็จะเจาะลึกไปที่ 5 กลไกควบคุมที่ทำให้ระบบนี้ยังคงอยู่ได้ ต่อด้วยการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ผ่านเรื่องเล่าของสองวัด และสุดท้ายเราจะมาหาคำตอบกันว่า เหตุผลที่ยังคงอยู่ของปรากฏการณ์นี้คืออะไรกันแน่
ครับ จุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้เลยเนี่ยมันอยู่ที่คำคำหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ แต่ก็เป็นคำที่มักจะถูกตีความคลาดเคลื่อนไปบ่อยครั้งเหมือนกัน
บทวิเคราะห์ที่เรานำมาศึกษานี้นะครับเขาได้ตั้งประเด็นที่น่าคิดเอาไว้ว่า ความร่ำรวยของวัดอาจจะแปรผกผันกับความเข้าใจในหลักธรรมอย่างลึกซึ้งของผู้คน ถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็คือ ยิ่งวัดมีรายได้มากเท่าไหร่ ก็อาจจะยิ่งเป็นตัวสะท้อนว่าผู้คนเข้าใจแก่นแท้ของศาสนาน้อยลงเท่านั้น
ทีนี้คำว่าเบาปัญญาที่ว่าเนี่ยต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่า ไม่ได้หมายถึงว่าฉลาดน้อย หรือมี IQ ต่ำแต่อย่างใด แต่ในที่นี้หมายถึงสภาวะอวิชชา หรือก็คือภาวะที่เราไม่ได้ใช้การคิดเชิงวิพากษ์ไม่ได้ตั้งคำถามกับความเชื่อ หรือเชื่อตามๆกันไป โดยที่ไม่ได้พิจารณาหาเหตุผล ซึ่งสภาวะนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นหัวใจของระบบทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป
โอเค พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของคำว่าเบาปัญญาแล้ว คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยครับว่า สภาวะแบบนี้มันถูกนำไปสร้างเป็นโมเดลธุรกิจแห่งศรัทธาได้ยังไง สินค้าที่ว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของที่จับต้องได้โดยตรงนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์เราเลย อย่างเช่น การขายความหวังผ่านวัตถุมงคล การขายโชคลาภผ่านพิธีกรรมต่างๆ หรือการแก้กรรม ซึ่งทั้งหมดนี้มันเล่นกับความกลัวและความโลภในใจของเราเนี่ยแหละครับ เลยทำให้ทำการตลาดได้ง่ายมากๆ
และมันก็มีหลักจิตวิทยาข้อหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ที่เรียกว่า present bias อะถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะฮะ มันคือการที่คนเราเนี่ยมักจะเลือกความสบายใจที่ได้ผลแบบทันทีทันใด อย่างการทำบุญปุ๊บรู้สึกดีปั๊บ มากกว่าการเลือกเดินทางที่มันยาวนานและต้องใช้ความพยายาม อย่างการฝึกฝนพัฒนาปัญญาของตัวเอง นี่เลยเป็นเหมือนตัวขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้คนเลือกทางลัดทางอารมณ์ครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ สภาพแวดล้อมทางกายภาพ อย่างพวกสถาปัตยกรรมที่ใหญ่โตอลังการ ก็ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความรู้สึกให้เรารู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กลง รู้สึกอ่อนแอ แล้วก็ต้องการที่พึ่งพิงทางใจ ซึ่งความรู้สึกนี้นี่แหละครับ ที่เป็นอีกหนึ่งตัวกระตุ้นทางจิตวิทยา ให้คนอยากบริจาค
บทวิเคราะห์นี้ยังชี้ให้เห็นถึง 5 กลไกสำคัญนะครับที่ทำงานสอดประสานกันอย่างเป็นระบบเลย เหมือนเป็นสายพานการผลิตในโรงงานเลย เพื่อสร้างและรักษาสภาวะความเชื่อในรูปแบบนี้เอาไว้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง
เรามาไล่ดูทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ เริ่มจากข้อแรก พิธีกรรมล้นสมอง ก็คือการให้ทำพิธีซ้ำไปซ้ำมาโดยไม่มีคำอธิบายอะไรมากนัก ทำให้คนเข้าสู่โหมดออโต้ไพลอตทำตามๆกันไปโดยไม่คิดอะไร ต่อมาข้อที่ 2 อำนาจที่ห้ามถาม อันนี้ชัดเจนเลย คือการสร้างบรรยากาศว่าถ้าใครถามเยอะ แสดงว่าคนนั้นไม่ศรัทธา ข้อ 3 รางวัลที่บิดเบือน คือการยกย่องคนที่บริจาคเงินเยอะๆว่าเป็นคนดีมีบุญ ในขณะที่คนที่ตั้งข้อสงสัยกลับถูกมองว่าเป็นคนบาป ข้อ 4 ตลาดความหวังเทียม ก็คือการมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาจากภายนอก เช่นทำพิธีนี้สิ แล้วจะดีขึ้น แทนที่จะส่งเสริมให้แก้ปัญหาจากข้างในด้วยปัญญาของตัวเอง และสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 การบูชาความไม่รู้ คือการสร้างค่านิยมขึ้นมาเลยว่าตรรกะและเหตุผลเนี่ยเป็นศัตรูของความศรัทธา
พอเห็นกลไกทั้ง 5 ข้อแล้ว ทีนี้แหละครับ เราจะมาดูภาพเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นความแตกต่างของสถาบัน 2 ประเภทได้แบบชัดๆ กันไปเลย
ภาพนี้เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากๆ ครับ ฝั่งซ้ายคือวัดที่เน้นรายได้สูง จะมีสถาปัตยกรรมที่ใหญ่โตอลังการ มีพิธีกรรมที่ดึงดูดคนได้เยอะๆ ผลลัพธ์ก็คือมีเงินบริจาคเข้ามามหาศาล ส่วนฝั่งขวาคือวัดที่เน้นเรื่องปัญญา ที่นี่จะให้ความสำคัญกับความสงบ การสอนหลักธรรมเพื่อให้คนพึ่งพาตัวเองได้ ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ก็น้อยกว่ามาก จะเห็นเลยว่าเป้าหมายและผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันคนละขั้วเลยครับ
มาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วทำไมล่ะทำไมระบบแบบนี้ถึงยังคงอยู่ได้ แถมยังดูเหมือนจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ ในส่วนสุดท้ายนี้ บทวิเคราะห์ก็ได้ให้คำตอบที่น่าสนใจไว้ครับ
คำตอบทั้งหมดอาจจะถูกสรุปเอาไว้ในประโยคสั้นๆ แต่เฉียบคมประโยคนี้เลยครับ ทำเงินได้และปกครองง่าย ซึ่งมันชี้ให้เห็นเลยว่ามีผู้ที่ได้รับประโยชน์จากระบบนี้อยู่ 2 กลุ่มหลักๆ
คือระบบเนี้ยมันสามารถหล่อเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอดได้ ก็เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่เอื้อประโยชน์ให้หลายฝ่ายเลยครับ ในมุมของธุรกิจเชิงศาสนาแน่นอนว่ามันทำกำไรได้ ในมุมของผู้มีอำนาจก็ได้ประชากรที่ว่าง่ายไม่ตั้งคำถามที่ซับซ้อนยุ่งยาก และในมุมของคนทั่วไปเอง มันก็ตอบสนองความต้องการทางลัดทางใจ หรือที่เรียกว่าความขี้เกียจทางจิตนั่นเองครับ
และนี่ก็คือบทสรุปจากการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ครับว่า ท้ายที่สุดแล้วความมั่งคั่งของสถาบันเหล่านี้ อาจจะกลายเป็นดัชนีชี้วัดที่สะท้อนให้เห็นถึงความห่างไกลจากหลักการพึ่งพาตนเองด้วยปัญญา ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของพุทธศาสนาได้อย่างดีที่สุดเลยทีเดียวครับ